สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่าน ที่เข้ามารับชม คลิปวิดีโอของผม บางคลิปอาจจะมีสาระ บางคลิปอาจจะไม่มีสาระ อาจจะถูกใจท่านผู้ชมบ้าง ไม่ถูกใจท่านผู้ชมบ้าง ต้องขออภัยด้วยนะครับ โปรดติดตาม ช่องผมไว้ด้วยนะครับ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ เพราะเพิ่งหัดทำคลิปวิดีโอ ลง ยูทูป ครับ ช่วยเป็นกำลังใจ กดติดตาม เมื่อชมคลิปจบแล้ว ก็อย่าลืมกดถูกใจ กดกระดิ่งแจ้งเตือน ไว้ด้วยนะครับ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ ช่องของผมอาจจะมีสาระเป็นบางคลิป อาจจะไม่มีสาระเป็นบางคลิป ต้องขออภัยท่านผู้ชมพี่ๆน้องๆทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ และก็ คลิปนี้เป็นคลิปฝากช่องของผม ผมเก็บภาพ ต้นไม้ มงคลมาฝากท่านผู้ชมกันนะครับ เมื่อรับชมคลิปจบแล้ว ก็อย่าลืมกดถูกใจ กดติดตาม กดกระดิ่ง แจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ
Better not like
สวัสดีครับ
foul shot and call it a free throw. Party foul, party foul, help her out, grab a towel. But they cheered to the governor while the beer was all over her. Trust we ain't no amateurs now. We got this to rest assured. And when I think out loud, there's always a crowd. Smoking heavy cloud, feeling good right now. People sitting by the wall and they're leaning. Some are lying on the bed, lucid dreaming. Dreaming. I've been feeling nothing lately when without you. I know that something really special made me think about you, about you, about you, you. You, you, you. I've been feeling nothing lately when without you. I know that something special made me think about you, about you, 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 about you.
ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่รับชมคลิปจนจบนะครับ ขอบคุณทุกท่านเลยครับ ทั้งท่านที่ติดตามแล้วก็ดี ท่านที่ยังไม่ได้ติดตามก็ดี โปรด ติดตาม รับชมคลิปและเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามช่องนะครับ และสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ สวัสดีครับ